อืม
เพราะนี่เราเลื่อนกันมาเรากำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ไทยนะ
ครับ
จะเป็นประวัติศาสตร์โลกเลยเหรอครับว่าตั้งรัฐบาลนานมากเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ก็คือว่าถ้าถ้าเผื่อทำตามที่พรรคก้าวไกลเสนอเนี่ย
ครับ
ต่อไปอีกสิบเดือนเนี่ยคือรวมเวลาตั้งแต่เลือกตั้งเนี่ยสิบสี่พฤษภาเนี่ยคือหนึ่งปีนะ
พฤษภาคมฮะ
เพราะว่า
ใช่
ทางวุฒิสภาเนี่ยชุดเนี้ยเขาจะหมดในสิบเอ็ดพฤษภานะ
จะไปหมดฮะ
ก็คือก่อนสามวันใช่ไหมก่อนครบหนึ่งปีสามวัน
แล้วแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมปุ๊บมันจะเลือกนายกได้
ใช่ ใช่มันก็เท่ากับสามร้อยกว่าวันถูกไหมครับ
ครับ
มันก็จะเฉียดเฉียดไปทางเบลเยียมละ
โอ้โห
ที่ที่เขาอันดับหนึ่งของโลกนะนั้นห้าร้อยกว่าวัน
ฮะ
และเราก็จะแซงสเปนนะ เพราะสเปนเขาสามร้อยสิบแปด
จะเป็น ก็จะเป็นอันดับสอง
อันดับสองเลย
ถ้าถ้าจะรอกันขนาดนั้นจริงๆซึ่งแน่นอนว่าหลายคนฮะนักการเมืองบอกโอ๊ยมันรอไม่ได้หรอกฮะการเมืองขนาดนั้น
<laughs> ครับ ใช่ครับ อืม
อ่า
ไม่ไหว
อ่าแต่คือบางคนก็บอกรอสิ
<laughs> ครับ
ถ้ารักกันจริง
อืม
อ่าอะไรนะระหว่างสัจจะกับเสียสละเราก็รักษาสัจจะและอยู่กันไปยาวๆดีกว่าไหมพี่ก๊อฟ
ครับ แต่แต่จริงๆแล้วคนที่พูดเนี่ยก็คือคุณรังสิมันเนี่ย
ครับ
นะฮะจากพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็บอกว่าภายในสิบเดือนนี้ถ้าเราเหนียวแน่นใช่ไหมฮะ
ฮะ
สามารถรวมกันได้สามร้อยสิบสองเสียงเนี่ยก็จะเดินหน้าไปก็คือให้รอสิบเดือน แต่ว่าจริงๆคุณรังสิมันเป็นคนแรกที่มาไล่ไล่พลเอกประยุทธ์นะ
เก็บของไปสักที <laughs> ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเออ
ให้รีบไปเร็วๆ ตอนนี้บอกให้อยู่นานๆแล้วนะเออ
อ่าตอนแรกบอกอะไรนะเอ่อบิ๊กตู่โดนว่าอุ้ยเขาชนะก็ไม่โทรยินดี
อ่าอ่า
เขาจะตั้งรัฐบาลก็ไม่ยอมเก็บของออกแต่ตอนนี้หลายคนที่เขาไปแซวเลยนะช่วยอย่าเพิ่งแพ็คของหรือไอ้ที่แพ็คแล้วเอากลับมาใหม่เนี่ยนะฮะ
อืม อ่า
อ่ะส่วนไปถามบิ๊กตู่
ครับ
เก็บหรือยังจะไปยังไงสิบเดือนไหวไหมฮะ
อืม ครับอ่าก็แกก็ตอบตามสไตล์บอกไม่ควรละมั้ง
<laughs> ผมจำได้วันนั้นสั้นๆนะ
ฮะ
อ่าตอบตอนที่กำลังเดินขึ้นบันไดด้วยไม่ได้ตอบแบบจริงจังเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ฮะ
อ่ะส่วนอีกท่านหนึ่งฮะ
อืม
ตอนแรกก็ไม่ค่อยมีข่าวต้องบอกว่าสองลุงในช่วงแรกเงียบพี่ก๊อฟท่านผู้ชมแต่อยู่ๆพอบิ๊กป้อมพูดปุ๊บมีประเด็นปั๊บเลยฮะ
ใช่ครับ ครับอืม
อันนี้บอกว่าอะไรนะจะไม่รับตำแหน่งรัฐบาลชุดใหม่ไหมไม่รู้
ครับ
และบิ๊กป้อมส่วนใหญ่ถ้าไม่รู้เนี่ยคือรู้แต่ยังไม่พูดนะ
<laughs> ใช่ใช่
อ่า
อืม
แล้วจะเอายังไงแล้วบอกยังไม่เคยพูดว่าจะวางมือด้วย
นี่ฮะตรงนี้แหละก็คือนำมาสู่การเหมือนกับวิเคราะห์ทางการเมือง
ครับ
ต่อยอดนะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่บอกว่าน้องน้องรักคือบิ๊กตู่เนี่ยเขาประกาศวางมือแล้วนะคือบิ๊กตู่เนี่ยคงจะไม่หวนกลับมาแล้วแต่
ครับ บิ๊กจริงๆบิ๊กป๊อกไปก่อนเลยนะ
บิ๊กป๊อกไปก่อน
ก่อนเลือกตั้งเลย
อ่าใช่ไหม
บิ๊กตู่เนี่ยไม่นานมานี้
ใช่ครับ
เหลือบิ๊กป้อมพี่แล้วนี่เป็นพี่ใหญ่ด้วยซ้ำไป
อ่า ครับพี่ใหญ่นี่แทนที่จะพูดในเชิงเดียวกับน้อง
ครับ
นะฮะกลายเป็นว่าตอนนี้บอกว่ายังไม่วางมือและมีข่าวเรื่องดีลฮ่องกงด้วยนะ
อ่า
อ่ามีข่าว <laughs> มีมีข่าวอันนี้อันนี้อาจจะเป็นการปล่อยข่าวนะครับคนใกล้ชิดก็มาบอกว่าไม่ใช่แค่ไป
โอ้มีข่าวว่าแกจะ ฮะ
มีการส่งคนไปต่อรองเก้าอี้นะคือขอนายกเลยนะ
ครับ โอ้โห คือคือพรรคอื่นเนี่ยเขาคุยกันว่าช่วยหรือว่าการอันนี้แต่อย่างที่บอกมาเป็นข่าวนะเพราะเราก็ไม่ได้ไปนั่งข้างๆเขาแต่ว่า
อืม อ่า อ่าเป็นข่าวเป็นข่าวครับเป็นข่าว ครับครับ
ขอถึงนายก
อืม
อุ๊บนี่รองนายกนั่งเบื่อแล้วเหรอครับ
<laughs> ทีนี้ทีนี้พอมาบวกกับที่ท่านให้สัมภาษณ์เนี่ยก็เลยโอ้โหอ้าวนี่ก็ไม่มีวางมือนี่ไม่เคยพูดนี่
นั่งมาหลายปี ฮะ
และยังจะอยู่ดูแลพรรคไปเรื่อยๆอ่า
โอ้โห หลายคนก็เลยเนี่ยเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาแล้วเดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกว่าพรรคไหนจะอยู่พรรคไหนจะไปเนี่ยนะครับทีนี้รองนายกวิษณุบอกคือจริงๆไอ้คำว่าอยู่นานไม่อยู่นานเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากอยู่ด้วยหรอก
นะฮะ อืม ครับ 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 อืม
ยังไงฮะปกติ อะไรนะไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนี้ประชาชนยิ่งไม่อยาก
ครับ
คือรองนายกพูดแบบนี้เนี่ยแปลว่ามันควรต้องมีเร็วๆสิพี่ก๊อฟ
มันควรต้องมีเหมือนเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณแต่ว่าถ้าเราย้อนไปหลังเลือกตั้งใหม่ๆนี่แกพูดไทม์ไลน์นี่ก็คือช่วงช่วงนี้แหละนะช่วงสิงหานะแกบอกนะ
ฮะ ครับ ประมาณสักสามสิงหากับสิบสิงหาควรจะได้รัฐบาลแล้วด้วยซ้ำไป
ใช่ ใช่ครับนี่ปรากฏว่าไปไปมาๆเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเป็นไปตามที่วางไทม์ไลน์หรือว่ามันบังเอิญกันแน่เนี่ยเลือกสี่สิงหาเนี่ยถ้าเลือกนายกแล้วได้เนี่ยมันตรงกับที่อาจารย์วิษณุพูดเลยนะ
ฮะ ครับ ครับ พระจันทร์วิสุสามเหมือนสามอ่าสามสิงหาที่บอก
สามตอนนั้นสามครับอืม
แล้วก็สิบสิงหาหรือไม่เกินกลางเดือนสิงหาก็จะได้รัฐบาลหมายถึงว่าไม่ใช่แค่ได้แค่นายกจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีโอ้โห
ใช่ครับ อ่าแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าถวายสัตย์ใช่ไหมครับอ่าตรงเป๊ะเลย
นี่ ครับ โอ้นี่มันจะบังเอิญไปหรือเปล่าครับ
นะ <laughs> เนี่ยฮะ
เพราะว่ารองนายกพูดน่ะนานแล้ว
ใช่ครับ
แต่นี่เราเลื่อนมาสองรอบจากการเลือกนายก
ใช่ครับ
บังเอิญพอดีมากท่านผู้ชมครับ
อืมอืม
อ่ะส่วนเอกชนก็บอกอย่าเลยฮะ อย่าให้ฉันต้องเลือกเลยว่ามันต้องไปรอนานขนาดสิบเดือนเพราะบอกว่า
ฮะ ครับ ครับ
งบไม่มาเนี่ยไปต่อไม่ได้จริงๆนะฮะ
ใช่ครับอืมมันมีปัญหาทั้งเรื่องงบประมาณนะฮะอันนี้ของของเอกชนเนี่ยเขาก็มองเรื่องเศรษฐกิจฟื้นพอเศรษฐกิจฟื้นเนี่ยตอนนี้เรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆการลงทุนเนี่ยมันก็เหมือนกับทั่วโลกเขาคึกคักกันหมดก็ควรจะมีรัฐบาลที่ที่แน่นอนที่ชัดเจนใช่ไหมฮะแล้วก็แม้แต่หน่วยงานรัฐที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจอย่างสภาพัฒน์นะฮะ
ครับ ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ ครับสภาพัฒน์นะฮะ
นะฮะคุณดนุชาพิชยนันท์นะฮะก็บอกว่าเนี่ยอย่างที่คุณอ๋องว่าเรื่องงบประมาณเนี่ยไม่ใช่กระทบแค่ปีเดียวกระทบสามปี
ฮะ ฮะ
อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
เออคือมันอาจจะเลื่อนนะครับเพราะว่าอย่างอย่างตอนนี้เราสิงหาจะเข้าสิงหาคมแล้วเนี่ยนะฮะปกติต้องทำงบแล้วถ้าผมเข้าใจทุกคนเข้าใจตรงกันว่า
ใช่ฮะ อืม ครับ
มันต้องทำงบแล้วเพราะเดี๋ยวต้องเข้าไปผ่านสภาแล้วก็อนุมัติกันก่อนกันยาตุลาคมเริ่มใช้ตอนนี้หลายคนเริ่มถามแล้วงบลงทุนจะมาไหม
อืม ครับ อ่า
หรือต้องใช้เพราะรองนายกวิษณุยังต้องออกมาบอกเลยว่าต้องใช้งบเก่าของปีที่แล้วครับกรอบงบประมาณไปพลางๆก่อนทีนี้ถ้ามันเลื่อนไปเนี่ยเนี่ยผมไปคุยกับเอกชนมาก็บอกเอาแล้วฮะปัญหามาแล้ว
ครับ ใช่ครับอืม อืม ยุ่งละอืม
เงินเบิกจ่ายไม่มาบางท่านบอกต้องรอตกเบิกมาหลายเดือน
ครับ อืม
บางท่านบอกบางท่านเนี่ยต้องกู้เงินนำมาทำโครงการให้กับรัฐบาลปรากฏตอนนี้ดอกเบี้ยกินฮะแต่เงินมันไม่ไม่ไหลเข้ากระเป๋าโอ้แล้วถ้าเกิดมีกระทบงบประมาณสามปีนี้พูดเลยฮะเอกชนอยู่ยาก
อ่า อืมอืมอืม ครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพอพอปีนี้ล่าช้าคือควรจะเริ่มใช้ของใหม่แต่ยังกำลังเริ่มทำของใหม่เนี่ย
ฮะ แต่ ไม่ได้อีกเลยฮะ
มันก็จะกระทบของปีต่อๆไปเพราะไทม์ไลน์มันเลื่อนไปหมดนะฮะ
ใช่ครับมันก็ต้องไปอีก ครับอ่ะแล้วก็การค้าการลงคือไปคุยกับใครก็ยากครับตอนนี้เป็นรัฐบาลรักษาการ
อืม อ่า ครับเรื่อง เอฟซี เอด้วยนะฮะ
อ่าก็ยากฝ่ายการเมือง
อืม ครับ ครับ
แม้กระทั่งฝั่งเดียวกันยังดูเหมือนไม่ค่อย happy เรื่องนี้เลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับอ่าแต่อันนี้ก็ไปบอกอย่างนั้นก็ไม่ค่อยชัดเพราะตอนนี้เขารับไม้ต่อมาเขาก็ต้องอยากเป็นเร็วๆจะไปรอสิบเดือนทำไม
ฮะส่งส่งไม้ไปเสร็จเออแต่รอสิบเดือนได้ไหม
นะครับ <laughs> คุณหมอชลน่านฮะ
ฮะ
บอกว่ารอสิบเดือนเพื่อให้สวพ้นวาระคุณหมอบอกเลยบอกว่าประเทศไม่สามารถร้างราการมีรัฐบาลได้ในมุมของเพื่อไทยข้อเสนอนี้ไม่ควรเกิดฮะ
ครับ พี่ก๊อฟผมฟังดูนะ
ครับ
ก้าวไกลเนี่ยฟังดูเหมือนว่าประชาชนเลือกเรามา
ครับ
เราคือพรรคอันดับหนึ่ง
ครับ
ยังไงก็ต้องตอบโจทย์ที่ประชาชนเลือก
อืม
แต่พอเพื่อไทยเขาก็ประชาชนนะ
อ่า
ประชาชนปากท้องสำคัญ
อืม
ยังไงต้องไปแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชน
ครับ
คือทุกคนมีคำว่าประชาชนอยู่ในสมการหมดเพียงแต่ฝั่งหนึ่งบอกว่าประชาชนเลือกเรามาแต่อีกฝั่งหนึ่งจะบอกว่าปากท้องประชาชนน่ะสำคัญ
อืม ครับทีนี้จุดยืนของเพื่อไทยเนี่ยคือคือเรายิ่งเห็นนะพอยิ่งเขายิ่งร่วมงานกันเนี่ยทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลเนี่ยพอมีบทบาททั้งคู่เนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
จุดยืนต่างกันเยอะนะฮะก้าวไกลเนี่ยพูดลักษณะเรื่องอุดมการณ์เป็นหลัก
อืม
นะครับแต่เพื่อไทยเนี่ยถ้ายังจำกันได้ตั้งแต่ก่อนวันที่ได้รับไม้ต่อแล้วนะ
ครับ
จะมีการไปโพสต์เรื่องปากท้องแล้วเตรียมตัวคุณเศรษฐาอะไรก็ออกมาพูด
อ่าใช่ฮะ รัฐบาลเป็นแบบไหนนโยบายต้องทำอะไรบ้างนะฮะ
ใช่ไหมฮะ อ่าแม้แต่ตอนนี้คุณทักษิณยังพูดฮะ ถูกไหมครับอ่าไปพูดกับคน
อ๋อใช่ใช่ใช่วันเกิดวันเกิดวันเกิด
อ่า อ่า
อ่าอะไรนะเดี๋ยว
เศรษฐกิจจะดีขึ้น
รัฐบาลเพื่อไทยเศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้น
ครับ นะ
แล้วเดี๋ยวผมไปพบพี่น้องประชาพี่น้องชาวอุบล
อืม
นะฮะอันนี้คือเหมือนกับเป็นจุดขายของแต่ละพรรคที่มันต่างกัน
จุดขายของเขาใช่ฮะอืม
ไม่ใช่แค่ฝั่งตรงข้ามอ่ะฝั่งเดียวกันนะครับท่านผู้ชมฝั่งตรงข้าม
ครับอ่า
อันนี้ดรแดกจริงๆก็ขาประจำอยู่แล้วที่บอกว่ายังไงก็ไม่เอาด้วยเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ อ่าเลือกตั้งเสร็จควรรีบตั้งรัฐบาลนะฮะแล้วก็สาดกลับเลยนะฮะบอกว่าพอตั้งไม่ได้บอกให้รอสิบเดือน
ครับ
<laughs> อย่างนี้ทำเพื่อตัวเองหรือทำเพื่อประชาชนอ่าตั้งคำถาม
เออ ฮะ อะไรนะถ้าถ้ารักสิบล้อต้องรอสิบโมงถ้ารักก้าวไกลต้องรอสิบเดือนเออจะรักกันไหวไหม